ครับเราวันนี้เรามาลองใส่เบ็ดน้ำน้อยดูนะครับเนี่ยคลองน้ำน้อย นี่นะครับผมใส่ได้ประมาณห้าหกคันละ เนี่ย เดี๋ยวคืนนี้มายามด้วยกันนะครับเหยื่อก็เป็นทากนะนี่ เป็นทาก ไม่รู้ว่าจะกินไหมนะปูด้วยอ่ะ ยังไงก็รอลุ้นคืนนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรที่เราจะมายามเบ็ดแล้วนะครับไป พร้อมแล้วก็ลุย
ครับผมมายามปลาไหลจุดแรก ได้มาหนึ่งแต้มนะครับสามหลัง สามสี่หลังได้มาหนึ่งแต้ม ไปไปต่อกันเลยเร็วๆวันนี้ ยามแบบไวๆครับมาถึงจุดที่เราใส่ปลาแล้ว ยังไง หลังแรก โอ้ยเงียบเหมือนเดิมเลย ลองดูไปไกลๆ โอ้ยทำไมมันเงียบทุกหลังเลยครับ โน่โน่ เออมองไป หลังนู้น ดิ้นแปลกๆอยู่นะ นั่นน่ะติดหรือมั้งหลังนั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นดิ้นดิ้นอยู่ โอ้มีนกด้วย ปะ ยามกัน ปูอยู่เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมจะปล่อยมันนะครับผมจะเก็บละเบ็ด มา ต่อจุดที่สอง นี่ เอาเอาเอามีอาคารครับ ปลาอะไรปลาดุก เห็นหัวแล้ว ใหญ่ไหมแค่นั้นเอง อุ๊ย อุ้ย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  อุ้ย ใหญ่อยู่นะ ดูอุ้ยดูอุ้ย อุ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ อุ้ย กินเหยื่อทากนะนี่ท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวผมจับก่อน มา จุดนี้ต่อ เงียบแค่ เหยื่อหมดครับ ไป ไปต่อเลย อุ้ย ทางก็แบบ เอ้าหลังนี้ไม่เป็นเงี้ย ติดตัวนี่ ใหญ่ไหม อุ้ยปลากดครับ สวยเลยตัว สวยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเก็บก่อน โอ้ปลากดมันจะตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ได้ตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้มีอาการครับ แต่จะเป็นตัวอะไร นี่ครับรอยพัน ติดงอเลย มีปลาไหม อุ้ยหลุดครับ เสียดาย โอ้เสียดาย ได้หลุดครับหลังนี้ ไปไปต่อเลย หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ อุ้ยปลาแล้วปลากดอีกแล้วครับอุ้ยมีตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม อุ้ย ตัวใหญ่อีกแล้ว อุ้ย ตัวใหญ่เลย ปลากดครับพอดีต้ม ดูยังใหญ่ครับปลากดก็ได้ เอ่ะเก็บก่อน นกสำไร นี่ นกอะไรเอ่ยว้าวบินไปเสียแล้ว บายบายมาสรุปผลงานนะครับเออ นี่ครับ กดสองดุกหนึ่งครับไหลหนึ่ง มีแต่สวยๆนะครับตัวใหญ่เลยไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวใหญ่เลย มา พอแกงอยู่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ